บ่วงวังไพร ตอนที่หนึ่ง เสียงเรียกจากป่า สายหมอกขาวนวลละเลียดไหลเลียสันเขาอย่างอ้อยอิง คล้ายลมหายใจของพงไพรที่เพิ่งตื่นจากนิทรา เสียงนกเงือกกระพือปีกหนักๆ สะท้อนก้องอยู่เหนือยอดไม้สูงเสียดฟ้า ประสานกับเสียงชะนีที่กู่ร้องโหยหวนมาจากหุบเขาลึก ทุกสรรพชีวิตต่างบรรเลงเพลงอารัมภบทแห่งรุ่งอรุณ ภายใต้ร่มเงาของพฤกษาหนาทึบ จนแสงตะวันมิอาจสาดส่องลงถึงพื้นดิน ณ ป่าดิบชื้นผืนนี้ ชายแดนรอยต่อระหว่างไทยและพม่า ส่วนหนึ่งของเทือกเขาถนนธงชัยตะวันตก ดินแดนที่ถูกถักทอด้วยตำนานลี้ลับมานานนับศตวรรษ ชาวบ้านขนานนามมันด้วยความยำเกรงว่า วังต้องห้าม บางก็ว่าเป็นเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ที่กั้นกลางระหว่างโลกมนุษย์กับป่าหิมพานต์อันเป็นที่สถิตของอมนุษย์และสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันคือแดนต้องห้าม ผู้คนในหมู่บ้านชายขอบต่างเล่าถึงเรื่องราวแปลกประหลาด บ้างว่าเห็นสัตว์ที่ไม่มีในตำราวิทยาศาสตร์ บ้างเล่าถึงเสียงดนตรีโบราณที่ลอยออกมาจากหุบเขาในยามค่ำคืน เรื่องเล่าเหล่านี้สืบต่อกันจนกลายเป็นตำนาน วังไพร ป่าศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อาจก้าวล่วงโดยปราศจากการสังเวย ใครก็ตามที่เข้าไปในวังไพรจะไม่หวนกลับมาอีก เสียงกระซิบของคนเฒ่าคนแก่ยังคงดังอยู่ในความทรงจำของชาวบ้าน ตำนานเหล่านี้แม้จะถูกนักวิชาการบางส่วนตีความว่าเป็นเพียงความเชื่อเพื่อห้ามคนล่าสัตว์หรือบุกรุกป่า แต่ความลี้ลับก็ยังเกาะแน่นอยู่ในใจผู้คน